เอาสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยววันเดือนธันวาเรามีเซอร์ไพรส์นะครับผมเราจะมีให้สี่วันสี่วันที่ไม่ต้องยื่นบายพาสไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรเลย นะครับเดี๋ยวเราจะระบุวันให้ท่านรักใครชอบใครก็ใส่แม่งได้เลย ผมให้สี่วัน มูลค่าเดี๋ยวจะบอก เกินเกินไป เกินเกินไปอีกทีตอนใกล้ถึงแต่ถ้าเกิดว่าแก๊งใดแก๊งหนึ่งที่ไม่ไหวขอจบ คือต้องจบ สำหรับเดือนธันวานะครับเรามีให้สี่วัน ทิ้งท้ายก่อนสิ้นปีปลดปล่อยไปเลยเต็มที่ บริการจากสภา <laughs> ไม่จำเป็นครับ หยุดการให้บริการแต่ว่ายังทำหน้าที่อยู่นะครับไม่ได้ปิดสภา จะสงจะซื้ออะไรก็แล้วแต่พวกท่านเลย อัดเต็มแม็กเต็มเหนียว แล้วก็ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอ ขอตัวแทนขอตัวแทนคือเนื่องจากว่าเรามีผมจะเอาลงไปทั้งหมดร้อยคน หนึ่งร้อยคนที่ผมจะเอาลงไปโดมใต้น้ำเทสในวันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่ม ผมต้องการ ให้สิทธิ์เก้าอี้ก่อนก็คือแก๊งละสิบคนก็เป็นสามสิบและสภาจะลงไป test สิบคนเป็นสี่สิบอีกห้าคนคอยอำนวยความสะดวกให้พวกท่าน เอ อี ดี เพนข้าว เดี๋ยวเรามีแจกสำหรับคนที่ไป test ไม่ต้องพกอะไรลงไปโล่งๆลงไปได้เลยนะครับแล้วส่วนที่เหลืออีกห้าสิบห้าคนก็จะมาจากแก๊งทั้งหมดที่สนใจจะเข้าร่วม test ในครั้งนี้ จำนวนจะถูกหารตามแก๊งทั้งหมดที่อยากเข้าร่วมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาต ที่อยู่ที่นี่หนึ่งทุ่มพรุ่งนี้สะดวกกันหมดทุกคนใช่ไหมครับ
สะดวกครับ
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 ไอ
สะดวกครับ
สะดวกครับ
แคนดี้แคนดี้นับแก๊ง
สะดวกครับ
แคนดี้นับแก๊ง
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ อ้าวเขาจะลงไปได้กี่คนอะ
โหมันมันแก๊งละหน่อยนึง
มีแก๊งไหนเขาจะมาอีกไหมลองลองโพสต์ถามเขาดูว่ามีแก๊งไหนที่เขาจะมาอีกไหม ไม่ใช่แบบเดี๋ยวแบบไปตัดสิทธิ์เขาเดี๋ยวแม่งพ่อกูเป็นหวัดอีก
นะคะยี่สิบแก๊งมันมันแก๊งละสองคนเองอะค่ะนะมันประมาณ
หรอ
สิบคน
ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ได้แชร์กันแก๊งละสองคนก็ได้ได้โอเคไหมครับ อยากให้ทุกคนเข้าไปลองแต่ว่าอาจจะได้แค่สองคน หนึ่งรอบรีโอเคไหมแฟร์ๆนี่ผมให้สิทธิ์ทุกคนเลย โอเคไหมครับ ถ้าถ้าเกิดโอเคชี้นิ้วก็ได้ครับไม่ต้องตอบครับชี้นิ้วก็ได้ คือเดี๋ยวเราอธิบายก่อนว่าที่ผมต้องการจะให้ทุกคนลงไป test เนี่ยเพราะว่าพวกคุณจะได้รู้ละ ว่าพวกคุณจะได้มากได้น้อยมันอยู่ที่ตัวพวกคุณเอง เราจัดมาให้ถึงขนาดนี้เรา support เต็มที่ แต่ว่าอยากให้เห็นถึงความสำคัญของมันนิดนึงต่อจากนี้ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีคำพูดว่า นะครับผมของไม่พอ นะครับ เพื่อนผมแม่งซุกของไว้ แต่แม่งไม่ใช่ของแก๊งครับทุกอย่างอยู่ที่คุณละคุณเล่นคุณเสียหายคุณก็จะได้ลงเสียหายยี่สิบห้าล้านถูกประเมินเป็นชั่วโมงแต่ไอ้ชั่วโมงที่ผมจะประเมินเนี่ยก็คือการ test พรุ่งนี้ หนึ่งรอบรีพวกคุณอยู่กันยาวๆเลยสองคนที่จะลงไปเนี่ยต้องอยู่กับผมหนึ่งรอบรีตั้งแต่ทุ่มนึงเนี่ยยาวไปยันรีประเทศเลยเพื่อที่จะค้นหาว่าหนึ่งชั่วโมง เราจะตีประเมินมูลค่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้ พวกคุณทั้งหมดจะได้ร่วมประเมินกับเราเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเอามาเพื่อฟื้นฟูพวกคุณเพราะฉะนั้นขอว่าสายกลางไม่เวอร์เกินไม่น้อยเกินอันนี้เพื่อส่วนรวมนะเราจัดมาให้ก็คิดว่าเอาพอเหมาะไม่ได้เอาจนแบบ แม่งแก๊งกูเป็นแลมโบ้เลยกูใส่เกาะทีเดียวแปดตัวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับอ้าว ไม่แก๊ง โอเคไอ้ลดจำนวนสภาลง ลดจำนวนสภาเหลือสิบลดจำนวนสภาเหลือสิบแคนดี้
ได้ค่ะนะ
แล้วก็เดี๋ยวคำนวณให้เขาใหม่ก็เป็นยี่สิบเอ็ดแก๊งละลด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 สภาเหลือห้าคน ลด
นะอ่ะจริงอ่ะ
ลดเหลือห้าคนเราทำงานหนักหน่อยแล้วกัน
โอเคครับ
ให้เขาได้เข้าไป
โอเคครับ
เออคุณตู่ครับ คุณตู่ครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมไล่โอเวอร์ออกไปจากบ้านอ่ะ ไม่ให้มันใช้บ้าน หนึ่งรอบรีเนี่ย เราสามารถยัดไปเต็ม max เลยได้ไหมครับร้อยยี่สิบ
อืมมันต้องหักลบครับผมว่าผมขอแค่ร้อยหนึ่งก่อนดีกว่าครับในเรื่องตอนแรกๆช่วงแรก
ร้อยสิบได้ไหมครับ
ร้อยสิบ
ได้แหละโอเคร้อยสิบครับ
ได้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 
แคนดี้คำนวณใหม่เป็นร้อยสิบ
ครับ โอเคครับ
ร้อยสิบคน
แก๊งนะ ยี่สิบสองแก๊งนะหมด
ยี่สิบสองแก๊งเหรอ
แป้นแป้นแป้นติดต่อโอเวอร์หน่อยบอกว่าพรุ่งนี้ขอร้องเลยนะอย่าเพิ่งใช้บ้านช่วงหนึ่งรอบรีหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
กำลังมาครับคุณอยู่กำลังมา
แคนดี้เดี๋ยวแก๊งแก๊งมาอีกแก๊งนึงครับ
โอเคเป็นยี่สิบสามนะ
อ่ะโอเคสำหรับแก๊งที่มาใหม่นะครับพรุ่งนี้เราจะเปิดใช้งานโดม ใต้น้ำแบบ test เพราะฉะนั้นผมต้องการความร่วมมือจากทุกแก๊งให้ท่านเข้าไปลองเลยท่านจะได้เห็นถึงความสำคัญของมัน แล้วการประเมิน มูลค่าความเสียหายต่อจำนวนชั่วโมงที่ท่านจะได้รับเนี่ยมันต้องมาจากส่วนกลางนั่นคือผมอยากให้มาจากทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ร่วมกันประเมิน ไม่เอาน้อยไปไม่เอามากไปเอาแบบกึ่งกลางนะครับไม่ให้มันเวอร์เกินเพื่อสังคมของเราเนี่ย ของมันจะได้ไม่เยอะมากจนเกินไปแต่เอาเป็นว่าท่านออกมา พร้อมลุยต่อได้เลยเอาเป็นตามนี้เข้าใจใช่ไหมครับ ถือว่าเราช่วยๆกัน คือเซิร์ฟเวอร์ตอบสนองพวกท่านแล้วก็ขอขอให้แฟร์กับเราด้วยนิดนึงเข้าใจนะครับผมยกหน้าที่การประเมินส่วนหนึ่งให้สภาแต่ส่วนรวมเป็นของพวกท่านโอเคนะ ก็จะเป็นหนึ่งทุ่ม สิบสามแก๊งห้าคน พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มใครสะดวกรอบหนึ่งทุ่ม รบกวนเอ่อเชิญที่ แคนดี้แคนดี้ เนี่ยไปยืนไปยืนตรงนู้นนู่นนู่นตรงเมโลอ่ะตรงเมโลไปนู่นตรงแคนดี้กับเมโลเลยครับ
ค่ะนะ
เราเราเอากี่โมง
รอบหนึ่งทุ่มพรุ่งนี้นะครับเชิญเลยครับสิบสามแก๊ง
ไปสั่นไป
หนึ่งทุ่มจะเข้ากันได้หรือยังอ่ะสักสองสามทุ่มปะ
หลานจะไปหลานจะลงชื่อไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
เอาเคนจินี่
เองเองเข้ามาได้สามทุ่มอ่ะไอ้จุน ถ้าเกิดว่าเองเข้ามาได้สามทุ่มใช่ไหมเองก็
ใช่ ครับ
คือประเมินรายชั่วโมง นึกภาพวะ ประเมินรายชั่วโมงใช่คือเองทำเต็มแม็กเท่าไหร่ต่อคนน่ะหนึ่งชั่วโมงนั้นน่ะ
ประเมินรายชั่วโมง
ก็จะเอาเบสตรงนั้นน่ะมาเป็นมาตรฐาน
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ลงชื่อนะ เนี่ยยังไอ้รอบเดี๋ยวยังงงอยู่
เฮียก๊อฟบอกล้างหน้าไอสัตว์ไหนวะไหนมึงอ่ะ
พี่ไปต่อแถวตรงนู้นไหม
คือไม่แก่แล้วนะแค่นั้นอะ
อ่ะโอเค อธิบายเพิ่มเติมนะครับ point หลักของการ test ในครั้งนี้เราจะยกผลประโยชน์ของทั้งหมดที่ได้เราไม่ได้สนใจ มันเป็นของพวกท่านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องคืนไม่ต้องอะไรเลยใครที่เข้าร่วม test รับของไปเต็มๆไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เงื่อนไขในการลง โดมใต้น้ำ ตอนนี้นะครับผมให้เป็นสาม choice หลักก่อน หนึ่ง ปัจจัยแรกที่จะได้ลงโดมใต้น้ำคือเพื่อฟื้นฟูแก๊ง อธิบายคำว่าฟื้นฟูก่อนผม
ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนหรือเปล่า
เมโลเบาๆ ผมจะไม่ใช้คำว่าเยียวยาอีกต่อไปแล้วเพราะผมรู้สึกว่าเยียวยาท่านก็ต้องเอาเงินมาจ่ายผมอยู่ดีท่านก็ต้องเอา
Sorry.
ของมาเทรดนู่นเทรดนี่มันทำให้ท่านเสียเวลา ผมเลยเลือกใช้ปัจจัยการฟื้นฟูให้พวกท่านเลยแล้วกัน เสียหายเท่าไหร่คำนวณเวลาตามนั้น ได้มากหรือได้น้อยแล้วแต่ท่านแต่ที่เราทำอย่างนี้เพราะ อยากให้ท่านได้เท่ากับหรือมากกว่าที่ท่านสูญเสียไปเพราะฉะนั้นท่านก็ลองคิดดูแล้วกันเปอร์เซ็นต์พวกนี้ ผมบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้เป็นผลตลอดไป ปัจจัยการประเมินมันจะเพิ่มเติมต่อจากนี้อีกถ้าเกิดว่ามันมากเกินก็อย่างที่รู้ของมันจะเวอร์ เราอยากให้พวกท่านเข้าใจว่าเราต้องควบคุม แบบเด็ดขาดนิดนึงเพราะฉะนั้นการกระทำใดๆที่ไม่สมควรที่เกิดขึ้นภายในนั้นจะทำให้พวกท่าน ไม่ได้รับการใช้งานณที่นั้นอีกเลย หวังว่าคงเข้าใจนะครับแฟร์ๆกันนิดนึง ปัจจัยที่สอง ถ้าเกิดว่า อัตราการฟื้นฟูเป็นที่น่าพอใจแล้วและมันตอบสนองพวกท่านเต็มที่แล้ว ช่วงเวลาที่ว่างอยู่ ผมจะนำมาประมูล เงื่อนไขที่สองนะครับ
ได้
เงื่อนไขที่สองคือการประมูลเวลาเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดการประมูลเวลาเกิดขึ้นเปิดและปิดตรงเวลาเท่านั้น เปิดประมูลปุ๊บ ผมนัดหนึ่งทุ่มใครไม่มาไม่มีสิทธิ์เข้าประมูล ผมยกสิทธิ์ให้ก่อนเลยเพราะว่ามันน่าจะเยอะ เงื่อนไขที่สาม หลังบ้านใจดีครับ มันจะมีตั๋วแบบเดี่ยวให้พวกท่าน ท่านทำงานอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นงาน รวมถึงงานข่าวด้วยไหมแต่ ท่านจะได้ตั๋วขึ้นมาเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีตั๋วพวกนี้เก็บสะสมไว้ได้ แล้วเอามารวมทีเดียวเลยก็ได้ท่านอาจจะสะสมเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วท่านก็อาจจะได้คิวตรงนั้นไปเลย รวมและใช้งานได้ แต่ปล้นได้เหมือนกัน ปล้นตั๋วพวกนี้ได้นะครับ <coughs> ดีเทลเพิ่มเติมผมจะยกหน้าที่การดูแลตั๋วพวกนี้ เราไม่ได้จำกัดว่าไม่ให้ปล้นปล้นได้ครับถ้าใจถึง แต่ก็อยากจะให้พวกท่านนะที่ได้มาเนี่ยเกิดการซื้อขายกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการดูแลเรื่องการปล้นบัตร ลงโดมใต้น้ำพวกนี้ผมจะยกให้เป็นการดูแลของเก้าอี้เท่านั้น นั่นคือถ้าใครปล้นตั๋วพวกนี้แล้ว เราได้รับข้อมูลมาเก้าอี้เขาจะเป็นคนจัดการพวกท่านเองนั่นก็คือเขาจะคุยกับพวกท่านหรือเขาจะกินหรือจะอะไรก็แล้วแต่เขา นะครับรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าคิดจะปล้น เข้าใจนะครับ อันนี้คือโปรเทคให้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนแก๊งอีกสิบสามแก๊งที่ยังไม่ได้ลงชื่อ รอบเอ่อ รอบอะไรวะเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าหลังเที่ยงคืน
หลัง
รบกวนลงชื่อด้วยครับ คนเดิมเลยครับเมโลครับ
นะคะอันนี้จะเป็นฟาร์มหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะหรือว่า
แถวเลยค่ะต่อแถว
ฟาร์มหนึ่งรอบ
ยาวทั้ง
วีเลยนะคะ
ลีครับ
หนึ่งรอบดีเลยโอเคค่ะ
ไม่ใช่เลยสองรอบลีแล้วครับตอนนี้
โอเคครับ
เดี๋ยวเราลงชื่อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดข้างในอีกทีนึง ครับผม
เออต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหมอะครับ
อุปกรณ์เหรอครับ
ใช่ครับ
เออลืมถามเลยครับตู
ครับ
อันนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหมครับเหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ
อุปกรณ์เหมือนเดิมครับ ต้องเตรียมไปเองครับ เพราะว่าแค่ตรงนี้อยากให้เตรียมไปเองบ้างครับ ก็คืออุปกรณ์ในการทำงานนะครับเหมือนปกติที่ใช้คุณจะเลือกอะไรคุณก็ต้องซื้ออุปกรณ์เหล่านั้น
โอเค
หรือว่าค้าค้าเป็น up level ก็แล้วแต่พวกคุณสะดวกเลยครับ ตรงนั้นเราอยากให้เป็น gameplay ในการที่พวกคุณจะสามารถวางแผนและจัดการได้
หนึ่งสองสาม
แล้วก็เดี๋ยวผมจะกำชับเก้าอี้อีกทีหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่า เราให้เขาดูแลไม่ใช่ให้เขาไปปล้นตั๋วเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะต้องดูแลพวกท่านอย่างเต็มที่ นี่คือความรับผิดชอบของเก้าอี้ที่เพิ่มเข้าไปด้วย ถ้าเขาปล้นเองเขาก็ซวย จับได้เขาก็ซวยครับ การเตรียมตัวใช้ของทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างอีโคปกติแต่ภายในนั้นเป็นการทำงานแบบคูณสอง ระยะเวลา การเขาเรียกอะไรนะ Process การเก็บเกี่ยว เท่าเดิมหมดเลยทุกอย่างแต่ได้ของคูณสองเท่า ในนั้นเราอยากให้มันจบแบบเบ็ดเสร็จเลย ตู้มีรองรับ มันคือตู้เดียวกับตู้ที่เลเบล โต๊ะครับเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ จุด process จุด process ของแต่ละงานจะจบอยู่ในห้องนั้นเลย ท่านทำท่านโพท่านเก็บได้เลยเต็มที่เพราะฉะนั้นกรุณาวางแผนดีๆแบ่งกำลังคนดีๆถ้าเกิดว่าท่านได้รับการใช้งานแบบเต็มจำนวน process ตู้ทุกอย่างรองรับหมดแล้วและย้ำนะครับถ้าเกิดว่าเกิดว่าใช้งานร่วมกันแล้วมีปากเสียงกัน ภายในนั้นเราไม่ให้ถ้าเกิดว่าท่านจะตีกันกรุณาว่ายน้ำไปตีกันนะครับ เข้าใจนะครับไม่ให้มีเรื่องภายในนั้นถ้าจะเกิดการด่ากัน กรุณาออกจากประตูแล้วว่ายน้ำไปซัดกันเองนะครับ มีใครมีข้อสงสัยถามได้เลยนะ
เดี๋ยวผมมีเพิ่มเติมเรื่องไอ้ไอ้ของที่ใช้ทำงานในใต้น้ำให้นิดนึง
อ่ะโอเคเอาเลยเชิญนายกครับ
อันนี้ครับสำหรับของอุปกรณ์ที่ต้องใช้ทำใต้น้ำครับเมื่อกี้คุยกับทางหลังบ้านมาละมีแก้ไขนิดนึงนะครับก็คือ เดี๋ยวมันจะเป็น item ชิ้นหนึ่งชิ้นใหม่ขึ้นมาในโต๊ะ craft นะครับให้ craft ใช้กันซึ่งของที่ใช้เนี่ยวัตถุดิบของมันเนี่ย จะไม่เท่ากับของทองแต่ก็จะไม่สามารถซื้อต้องหาของมา craft เหมือนกัน ซึ่งของที่ใช้เนี่ยจะไม่ได้มีการซ่อมนะครับที่อยู่ใต้น้ำก็คือใช้แล้วพัง ที่ถามว่าทำไมถึงกล้าทำอย่างนี้เพราะว่าข้างล่างเรามีตู้เซฟรอ support แล้วเพราะฉะนั้น พวกท่านก็แค่แบบว่าเตรียมตัวไว้ครับเก็บของที่จะต้องใช้เป็นไอใช้เป็นไอเนี่ยอุปกรณ์อะไว้ในตู้เซฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งครับใจเย็นๆครับ
อืมแล้วก็ถ้าเกิดมันพังก็เปลี่ยนใช้หรืออะไรยังไงประมาณนี้นะครับแต่แต่ของไม่ได้เยอะเท่ากับของทองฮะ อันนี้ที่อัปเดตนะชิ้นเดียวทำได้ทั้งทั้งหมดเลยครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนละ
ประมาณนี้ครับนะ
โถ support กันขนาดนี้ น่าจะมีแค่วอตแหละครับผมที่ให้คุณได้ขนาดนี้โทษครับพูดพูดลอยๆเด้อ เอาเป็นว่าของหนึ่งชิ้น ตู้มีให้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เล่นให้มีความสุขนะครับสิ่งที่เราต่อต้านเลยคือการเอารัดเอาเปรียบกันเล่นไม่แฟร์เล่นน่าเกลียดหรืออะไรก็ตามแต่ ไม่อยากให้มันมีในสังคมที่น่ารักของเราเราคุยกันดีเราคุยกันจบ แค่นั้นพอครับเวลาไปงานไปเที่ยวกันอะมันนัดกันข้างนอกหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยสนุกจะตายสบายด้วยจริงวะล่ะ บางทีอาจจะแบบ เจอคนรวยๆอย่างพี่ดำโอเวอร์ที่อยู่ด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะพาท่านไปเลี้ยงข้าวข้างนอกก็ได้ใครจะไปรู้ อยากให้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีครับเป็นแก๊ง
เออทำไมทำไมต้องเป็นชื่อผม
ทำหน้าที่ส่วนแก๊งจะตีกันหรือจะอะไรกันแล้วแต่แต่ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นิดนึงจบก็คือจบในเกม จบในนี้ข้างนอกก็คือเพื่อนพี่น้องกันทั้งนั้นการด่ากันการด่าลับหลังหรือว่าการเกลียดขี้หน้ากันจากข้างในข้างนอกหรือข้างนอกเข้ามาข้างในเนี่ย มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ท่านทั้งหมดเนี่ยทุกคนเนี่ยคือพี่น้องกันเราคุยกันดีๆเราเล่นกันให้สนุกเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ปรึกษากันข้างนอกอยู่ดีอะ จริงไหมล่ะในเมื่อห้ามไม่ได้ไม่ให้เรื่องข้างนอกมารวมข้างในก็นั่นแหละครับทำทุกอย่างให้มันดีสิเนี่ยสังคมเรา มีอะไรปรึกษากันเฮ้ยถ้าเกิดว่าสมมติมีอะไรขัดจงขัดใจแม่งเฮ้ยเหี้ยสะกิดว่ะ สะกิดนิดนึงกูทักไปคุยดีกว่ากูทักไปคุยกับพี่คนนี้ดีกว่าแม่งชิมกูบ่อยเหลือเกินก็อาจจะทักไปสำหรับคนที่เขากระทำ ลองไปถามเขาดูไปคุยกันให้มันรู้เรื่องภาพมันจะได้แบบคุณก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นว่าเล่นเกมให้สนุกมันเป็นยังไง ต่อต้านผมต่อต้านที่สุดนะครับแล้วก็ระบบสังคมของวัดต่อต้านที่สุดเลยคือเราปลูกฝังกันมาเป็นปีสองปีแล้วไม่อยากให้มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้แต่มันอยู่ที่จิตสำนึกของทุกคนด้วย ความไม่เข้าใจ จะถูกแก้ไขได้ด้วยการพูดคุยเพราะฉะนั้นไปคุยกันก่อนที่จะทำให้มันออกมาเป็นปัญหานี่คือการแก้ไขปัญหา ที่ถูกต้องที่สุดแล้ว อย่ามโนไปเองครับเกิดเรื่องขึ้นกับตัวเองเฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งทำอย่างเงี้ยกูชิบหายละแม่งเกลียดกูข้างนอกปะวะ อย่ามโนครับ คุยเลยง่ายกว่าครับ ขอโทษขอโพยกันไปเขาจะได้รู้ความคิดของทั้งสองฝั่งด้วย หวังว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นและจำไว้นะ ที่นี่ไม่มีปิดหนีครับเราอยู่กันไปยาวๆยาวมากๆ ยาวมากๆครับดีไม่ดีบุตโตอาจจะเป็นเบาหวานตายก่อนก็ได้ อยากอยู่ในสังคมแบบไหนพวกคุณมีส่วนร่วมพวกคุณเป็นส่วนร่วมในการทำให้มันดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ย แล้วแต่พวกคุณนะอันนี้คือผม guideline แล้วก็เชิญชวนให้มันเป็นสังคมที่มันดีขึ้น ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมเลื่อนทุกวันเนี้ยผมเวลาผมขี้อ่ะผมขอพูดคำหยาบนิดนึงเวลาผมขี้ผมจะชอบดูนู่นดูนี่เปิดนู่นเปิดนี่ดูใช่ไหม เดี๋ยวช่วงนี้ก็เริ่มเล่นไอ้ TikTok เนี่ย เปิดไปเสร็จปุ๊บโอ้โห ขอขอคำสบถนิดนึงพ่อมึง ไอ้เหี้ยคอมเมนต์แม่งยาวเป็นหางว่าวเปิดเข้าไป แม่ง ไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลยอ่ะ มีแต่ด่ากันโถมกัน เราไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น ควบคุมตัวเองนะครับไม่ว่าใครก็ตามเราคือพี่น้องกันมีอะไรคุยกันได้ไม่ว่าข้างในหรือข้างนอก เราคุยกันได้ ปรึกษาได้ครับเราอยู่เพื่อรองรับกันและกันอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องนึง อันนี้ผมถามส่วนตัวเลยนะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีใครคิดว่าผมบ้าอำนาจเนี่ยช่วยชี้นิ้วขึ้นหน่อยครับอันนี้ผมไม่เอาเรื่องนะผมอยากรู้จริงๆว่าตัวเองบ้าอำนาจหรือเปล่า
นะไอ้ดุ๊กบอกว่าใครจะไปกล้าชี้ดูมันพูดดิ
ไอ้เฮียดุ๊ก
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับน้ำไม่ได้ครับ
อันนี้พูดได้นะครับพูดได้นะผมจะได้เอาไปปรับปรุงตัวครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านไว้ใจให้ผมดูแลพวกท่านผมก็จะทำให้มันดีที่สุด แล้วก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆผมไม่หยุดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าท่าน มีความไม่เข้าใจอยากให้ผมชี้แจงให้หรือว่าไอ้เหี้ยที่แม่งบ้าอำนาจว่าเอาแม่งออกไปดิเอาคนอื่นมาทำแทนผมยินดีนะครับ ผมยินดี ถ้าเกิดว่ามีใครคิดไปในทิศทางนั้นก็ชี้นิ้วขึ้นมาได้เลยไม่มีการโกรธเกลียดกันทั้งนั้น ผมยอมรับในสิ่งที่ผมกระทำเสมอ
ในน้ำในน้ำเดินได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ในในน้ำเดินได้ไหม
มันอยู่บนน้ำแล้วครับตกข่าวแล้วเนี่ยบอกแล้วให้มาอัปเดตบ้างวันๆทำอะไรเนี่ยบอกให้โทรมาก็ไม่เคยโทรเนี่ยแม่งหลายรอบแล้วนะเว้ยนี่กี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ยแม่งเป็นอย่างนี้ประจำเป็นตลอด โทษทีครับอันนี้ความในใจโทษทีครับ โอเคเรียบร้อยครับของอย่างเดียวพรุ่งนี้ตามรอบเวลานะครับผม หรือถ้าเกิดว่าจะไปช้ากว่านั้นก็ได้มันจะมีจุดเบิกเรือเก็บเรือไว้ให้ไปช้าก็ได้ครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการแค่หนึ่งชั่วโมงเต็มเต็มหนึ่งชั่วโมงเต็มเต็มในการประเมิน ความเสียหายลงมาเป็นมูลค่าเวลา รบกวนนะครับเตรียมตัวให้พร้อม แล้วของลงเมื่อไหร่ครับท่านนายก
อะไรนะครับ
ของลงเมื่อไหร่ครับ
ของอะไรครับนะ
ของที่จะใช้พรุ่งนี้ครับ
ของที่จะใช้
ไอ้ของหนึ่งอย่างที่ทำได้ทั้งโดมเลยครับ
อ่ะเที่ยงคืนนี้เลยครับเดี๋ยวลงให้ครับในโต๊ะครับ
ก็เที่ยงคืนนี้ไปดูไปเช็คนะครับของมันจะชื่อว่าอะไรคิดชื่อไปหรือยังครับพี่ เดี๋ยวเผื่อแม่งไปครับจรวดมามันขุดไม่ได้มันด่าพ่อมึงนะ
เดี๋ยวรอเลยครับน่าจะอยู่ในโหมดเดียวกับของทำงานครับของเวลสอง
รบกวนประกาศลงเมืองด้วยนะครับผมสำหรับคนเออ
เดี๋ยวเขียนอัปเดตมีแนบรูปให้จะได้ครับไม่ผิดอันเนาะ
โอเคแล้วก็ส่วนเรื่องจำนวนคนแคนดี้แจ้งไปหรือยังเมโลแจ้งไปหรือยังว่าแก๊งละกี่คนในแต่ละรอบ
แก๊งละห้าคนค่ะ
แล้วรอบสองเขาไม่มีเก้าอี้ลงไปด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาก็อย่างนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมาได้ค่ะถ้าเป็นรอบสองนะ เพราะไม่มีเก้าอี้ไม่มีสภา
โอเคของที่ฟังได้เก็บไปให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ต่อจากนี้ support ถึงขนาดนี้ ไม่อยากฟังแล้วนะครับว่าแบบ น้ามีปัญหาครับน้าแบบเออของผมไม่พอครับ แล้วก็พอโอเคไอ้เหี้ยเฮ้ยของไม่พอเราสนับสนุนไปชิบหายโดนหลอกโดนดักควายของแม่งเต็มเลยไม่เอาแล้วอย่าหลอกผมเลย ถือว่าช่วยเถอะผมอยากให้คนที่เขาสมควรได้จริงๆ นะครับ ของเพื่อน ก็เหมือนของคุณนั่นแหละคุณไปจัดการภายในแก๊งแล้วกันสำหรับบางแก๊งอะเนาะ ที่มีปัญหาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไม่มีแต่เป็นของเพื่อนเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากครับเชิญได้เลยครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
โดด่วนเลยนะคะมีคนมีคำถามค่ะเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
ข
คุยด้วยหน่อยได้ไหมเรื่อง อีสปอร์ต
ครับโชคดีครับโชคดีครับทุกคน
นะคะขอสอบถามหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
ก็คือหนูสงสัยว่าถ้าสมมติที่บอกว่าลงไปห้าคนนะคะนะ
ครับ
แล้วสมมติถ้ามีคนหนึ่งแบบว่าเขาวางไปแค่สามชั่วโมงแล้วเราสามารถสลับเป็นคนอื่นมาแทนได้ไหม
สลับได้ครับเดี๋ยวสภารองรับให้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ได้เลยครับครับ จดจำไว้ด้วยนะเมโล
ได้ค่ะ
ผมผมเสนอชื่อ item ไปแล้วนะ
ชื่อ item เหรอ
ใช่
ชื่ออะไรชื่ออะไรข้อ
ในข้อความครับ
บิ๊กข้อความข้อความกู
ก็ได้
ครับผม
บีซีเขาลงยังเขาบอกเหมือนเขายังไม่ได้ลง
มันได้ถามพ่อกูกันทั้งเมือง
เห็นมาตรงนี้
คุยก็ได้อะสวัสดีค่ะพี่ตี
เดี๋ยวรอเป้าก่อนนะ
ผมไม่
เฮ้ยมึงชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ติว
เซร่าครับ
อ๋อเซร่าโอเค
หน้ามัน
เจอกันครับ
หมดเลยก็เลยนึกว่าพี่ตีสวัสดีค่ะ
อันนี้ฮันนี่ค่ะ
ครับผมครับ
เออพรุ่งนี้เดินทางไปที่โดมใต้น้ำยังไงครับ
ใช่ครับผมเดินทางไปได้เลย
ไปยังไงครับ แบบใช้เรือดำน้ำ
ใช้เรือครับใช้เรือ
เรือดำน้ำเหรอครับ
เออไม่ใช่ครับเป็นเรือปกติแหละครับ
เจอ๋อพวกเรือเร็วใช่ไหมครับ
ใช่หรือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติไม่มีเรือเนี่ยติดต่อสภาไว้ล่วงหน้าก่อนรีได้เลยครับเขาจะเตรียมเรือไว้รองรับ
ต่อสภาไว้
ได้ครับผม
ได้ครับผม
อีกอีกนิดนึงครับนะก็คือตอนนี้อุปกรณ์ก็คือตามงานก็คือจะไม่เอาลงไปแล้ว จะใช้เป็นวิธีการครับอุปกรณ์ที่ใช้บนเกาะชิ้นเดียวชิ้นนั้นถูกไหม
ใช่ครับถูกครับถูก
โอเคครับก็จะเข้าหลังเที่ยงคืนนี้สามารถครับเตรียมได้เลย
ถูกต้องครับ
ครับ แล้วอย่างนี้ผมพอจะอยากจะทราบนิดนึงได้ไหมครับว่าหลังเที่ยงคืนนะครับจำนวนแก๊งแต่ละแก๊งที่สามารถเข้าไปได้จะประมาณกี่คนครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีรายชื่ออยู่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งมาอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันต้องหารใหม่
อ๋อได้ได้ครับผม
ได้เลยครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.